เอาละ
การขึ้นม.4
วันนี้
วะ
เราก็จะมาเอาวัตถุดิบใหม่กันนะ
ถ้านันนามึงมันจะขู่กันอะไรกับไอ้นั้น
ใน
เก่งเลยแหละ
wacky Wizard
นั่นน่ะออกมาเนี่ยตัว
มาให้ไปตรงทะเลทราย
เข้าใจ หูมันออกมาเนี่ย
เนี่ยครัวมาตอบเลย
กลัวไปเลย
ไอ้อรวรรณเนี่ย
มาตรงทะเลทรายนะ
ที่ตี
เพราะมันอัปเดต quest มาใหม่
มันเป็นคนที่มีปัญหาว่ากัน
มานะ
เออ
สิ่งแรกที่เราให้ทำนะ
ที่พินิจว่า
ให้ที่เขาให้ทำนะก็คือ
ไอ้ตาม ฝ่ายบริหารเนาะ
ก็คือหมายถึงว่าไอ้โตไปทำที่โรงเรียน
คุณ อรวรรณว่าฝากถามไม่ได้เหรือแปลกจัง
เดี๋ยวนะ
ในเมื่อผู้ปกครองไม่มีโอกาสได้พูดคุยหรือประชุมกับผู้บริหาร
โอเค
ซึ่งครูประจำชั้นบอกออกมาเลยตลอด ฝากถามได้ค่ะคุณแม่
ฉันเลยเรียกมาถึงแกออกมาจะได้เห็นดูครูจัง
ครูก็ถามท่านรองสองท่าน
โอเค มา
ท่านก็ขอแบบครูธนัทบอกค่ะ
เราก็ต้อง เดนทิ้งไปก่อนนะ delete delete
ถ้าครูหรือครูธนัททราบข่าวจะแจ้งคืบหน้ามาประจำ
delete บอกว่าให้ delete ไปไง delete
มีคนนักแกไปไล่คนเลย
แล้วก็เอาพริกมา
ไอ้ป้าจีตีมานั้นที่ว่าหายเงียบไปก่อนเด็กวินนี่นึกออกถึงแกไม่ดีประมาณนี้
hot road
แกก็บอกทำนองว่าเหมือนที่ฉันแรงเลยถ้ามึงไม่อยากให้ลูกเรียนมึงก็ไปเรียนห้องอื่นแล้วโอ้
ไปนะ ไปเล่น ไม่ใช่ไปเขา
นี่คือเขายังอยากให้ลูกเรียนห้องนี้แล้วก็จนใจจะตายถูกไหม หรืออะไรคือก็แล้วแต่
ดึงดึง ดึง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  I don't know
มันก็ยังไม่ยอมเลยตั้ง
อุ้ย
แต่ต้องสติ๊กเกอร์เบอร์นี่
เจ็บ มากเลย
ว่า
เสียงกับปีนิดอยู่แล้ว
มา
เขียนอยู่เลยล่ะ
ไฟบ้างไหม
นายกับมึงพูดมึงเสียงอะไรมึงก็ตอบนี่มึงคุยอย่างมึงตั้งหมดเลยกู
ไป
อ๋อมาอันนี้คือหมานั่งเตือนแล้วมันต้องสติ๊กเกอร์นั่งแหละ
hot road hot road hot
อีสุเรนั่นครูนู้ไปท่าเนี่ยเอาละวันสุเรนี่ตรงนั้นเลย
road ไป แล้วก็เก็บตามมานะ เก็บแล้วก็ตามมาไปหาแม่มดคนเดิมเฮ้ยไม่ใช่แม่มดดิ
แล้วครูเองกับเด็กก็ต้องเอามาเป็น
พ่อมด โหเพิ่งเห็น หัวลิงนี่ก็เห็นตั้งนานแล้ว ไม่ต้องห่วง
กูก็เลยบอกว่ารอบหน้ามีผู้ประชุมข้อมึงลุกขึ้นถามเลยมึงถามได้หลายเรื่องเลยมึงนั่งเงียบมึงมาแก่งอยู่ในนี้ มึงถามดีๆ เลยถามเลยว่าเออ
I don't know it
ไม่ทราบมาตรการนี้จะเป็นยังไงบ้างถามไม่ใช่ว่า
แป๊บหน้าเอาอันนี้นะ
เก่งแบบบานๆหนูเลย
เอานี้มา
มึง กล่าวเองว่ะ บอกมันนอก
speedy speedy
กับช้าง
อีบ้านนอก
เมืองลาว
speedy นี่
เลขาท่านก็
speedy
มีจะชอบนั่นซึ่งฉันที่พี่เลยเนี่ยแบบนี้ในห้องนี้ห้องผู้ปกครองป.2
นี่หรือเปล่า
เอ้ยม.2/1
โอเค
ของยามากเลย
ไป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 
ไม่เอาแบบ
let's
ได้ไหม
go
จะไม่แต่ไม่พิมพ์ฉันไม่แค่นั้น นะไม่รู้ให้ใครเข้าใจ
let me go มา
ว่ารำคาญอย่างเดียวเป็นดูครู ครูกับปวดหัวนะที่ฉันเรียกครูจริงๆแกอ่านอยู่นะแต่แกไม่ตอบ
อัดคลิปอยู่
อะไรก็คุยหมด
แล้วแกอ่านไม่ตอบถึงก็มาตั้งแต่เห็นใจคุณกูนะอะไรเนี่ย
มาตรงนี้ เชื้อ Let me see.
ถ้าบ่นไปบ่นกับผัวลูกไปบ่นกับผัวก่อนไปยังมาบ่นกับกูเพราะกูอยากให้ลูกเรียนน้องกับยังอยู่เลยก็ยังยอมจ่ายถึงก็ไม่ฟื้นกูก็ยอมจ่ายทุกไหมโอ
Sure.
อยากให้ลูกเรียนไหม เออถ้าเขาว่าเอาเบี้ยคืนมึงอยู่กับ
อยู่แถวทะเลทราย
น้า เอาไหม ไม่เอา
ฟรอก
เพราะมันปีนั้นหวาเนี่ยใครว่ายังอยากให้ลูกเรียน ใช่ไหมก็ต้องทำใจ
ไว
เอาไปเปรียบเทียบเด็กลูกอื่นไม่ทราบมันนั่นมันนี่
ไวมันอยู่ไหน
อีบ้า ให้บังคับให้ลูกมันมาเรียนเหรอ
5,000แบบนี้
ไวดู
ฮะ
เพลงอะไร
อะไร
บอกนะ
ฮะใต้บน
แค่นี้
What
ไปคุย
5,000
is ดิน
กัน
นะ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
ไม่เสียตังค์เลย
เดี๋ยว
คือ
ก็ไปดูก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วเหรอ
4,500 5,000
ก๋วยเตี๋ยว นะก๋วยเตี๋ยวมันทำสูตรอะไรได้
อุ๊ย
ก๋วยเตี๋ยว มันคือสูตรอะ What โหลด ใครเนี่ย เอาออกไป ชิวชิว ออกไป
ไปขึ้นไปนอนแล้ว
ไม่เห็นที่ดิโอ้โห จะเอาไฟเออร์มาทำไมเนี่ย ไม่เห็นที่ดี เอาไฟมากลับมาใหม่
กูนี่ปวดหัวกันนะ ไม่รู้ไม่ที ไอ้กูเป็นเครื่องเป็นผู้บุญดาผ่านแล้ว กูเดี๋ยวเขาบอกเองกูบอกเองแล้วมึงใจเย็นๆนะ
ไปคุยใหม่แป๊บ
มึงจะผู้บริหาร เข้าใจไหม
มา ดัน ปะ โอเคทิ้ง Blue Fox โอ้โห Blue Fox ไม่ดูโจทย์ Blue Fox Blue Fox อ่ะตัวรำคาญจะมาละ <laughs> ตัวรำคาญ ตัวรำคาญอย่ามาอย่ามาตัวนี้ ไซคลอปอย่ามา มิสเตอร์ริช อย่ามา มา เอา Blue Fox มาให้ตัวนี้ นะ ถัดไป โอเคเคปแบทอยู่แถวแถวถ้ำแมงมุม ใช่ไหมคลิป เคปแบ็คถ้ำแมงมุมอยู่ใกล้ไหม เดินยังเร็วกว่าเยอะ บินไปทำไม เดินก็ช้าเอง อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไง เพื่อความเร็ว แล้วก็ไปเทเลสาย คลิป แบท คลิปแบทนี่ มันทำเป็นสูตรยาได้ด้วยใช่ไหมเนี่ย Jellyfish Jellyfish โอ้โหงานยากละ ดูไฟบักมันไม่น่าจะบอกกลับในน้ำนะ ตอนคานจะมา Jellyfish ไหน Jellyfish สวยละเอ้ยเอ้ย What a minute ตรงนี้คือ ที่อะไรเอ่ย Fuck โห เอาปลา Jellyfish มันอยู่ไหน อยู่แถวๆในน้ำเปล่า เฮงวัดฟัง มีคนมาเอาให้แล้ว โอเค อันนี้อย่าบอกนะว่าเป็นของปลอม อย่าบอกนะเป็นของปลอมเป็นของจริง ปลอม ฟิชมันอยู่ตรงไหนล่ะ ได้เวลาหายาว หายาวต้องหาทั้งแมปเลยใช่ไหมนะ ในน้ำตกเลยไหม Jellyfish Jellyfish ไม่น่าเชื่อมันจะซ่อนอะไรสักอย่างหนึ่ง แป๊บนะมันเอาไปสูตรได้ ได้เป็นเฟรช อิว เอากระเป๋าใหม่ตัวนี้นะ Fish มา ปั๊มราดิง ว้าว What is that? Sexy มา Yes baby yes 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 มาน้ำยานี้ Curious ว้าว ของจริงเลยนี่ แล้วก็ไปลองทีละอย่างกันนะ เต็มเบลน แป๊บรีแป๊บ เบลน กิน What the one the thing When the thing คุณเห็น What the thing เดี๋ยวนะ ไปถามคนแถวๆนั้นดีกว่า <laughs> ไปถามคนแถวนี้ดีกว่า ไม่มียาสปีด ไม่มียาสปีด ยาสปีด ให้ยาพริกแต่ ให้พาพิษแม่มดยัง พอมดเพื่อน ไม่ใช่ แม่มด ผีบินได้ผีบินได้ กบอะไรมาเนี่ย มาทำอะไร นะ มา เปลี่ยนทิ้งไปเลย อย่างถัดไปนะ What โอเค ชัก มา ไปมา แล้ว ลองทีละอย่าง อันนี้ ไม่ได้อะไรโอเค เดินทิ้ง What the fuck? <laughs> What the fuck? What the fuck? ไปดูดิ What is this? บลูม ทำของให้เพื่อนแป๊บ ฮัทโรด นี่ฮอต โรด ปะ อันได้พิษมันที่ มันสองปีบ โอเค มา พลิก พลิก บุ้ง ทิ้งไปจ้ะ มา อันนี้ดี เอาไว้ในการเดินทาง What is it? Truck What the fuck ไม่เป็นไร ทัก คนละทักก่อนได้ไหมฮะ มีตูดแล้วขา ยังเป็นปกติ ขาดูแปลกขึ้น มีตูดแล้วขาดูแปลกขึ้น <laughs> ทักที่น่าสนใจ ลองเอาผสมกับเส้นนี้ สเมล อีว ไม่ น่าเกลียด สกับ เจไหม ปะนะ ให้เพื่อนกิน มันดีเพื่อน มันดี ให้เพื่อนกิน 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 มาเป็นยังไง ให้เพื่อนกิน ให้เป็นยังไงบ้าง ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้โห กล้าดีเมื่อรีเซ็ตโอ้โหลองเองก็ได้ What is it ปัก สิว แค่นี้เองเหรอ ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น มันน่าจะมีระเบิดนะ ตามชื่อ แต่มันน่าจะมีระเบิดพอใส่ระเบิดไป น่าจะมีระเบิด นี่แหละ น่าจะมีระเบิด ถ้าใครอยากรู้ สูตรนี้ไปดูช่องอื่นเอา ช่องเราไม่รับ ระเบิดบรีนนี่ โอ้โหมิด โวมิด อ้วก อยากดูอ้วกไป แล้วจะเป็นโรคชักอ้วกอะไรนักหนา อยู่ชัก อ้วกได้แล้ว อยู่ชักอ้วกได้แล้วเพื่อน ใครเอาบ้าง Let's go. หยุดมามา มาบลูม ดีแป๊บ รีจากโอกลัวของเราแป๊บ ผสม กับนก ได้คราว นกเอกา ทำ quest ใหม่ มา Let's what ตัดนะ What is this? What is this? ในถ้ำแมงมุม ในถ้ำแมงมุม ในถ้ำแมงมุม
เตรียมตัวไปนอนได้
ไม่เจอ มือ ทำไม ถัดไป มา นี่เราไปด้วยไปแล้ว กิ้งก่า แหลกตัวเลย อะไรต้องมา เชี่ย หลุด หลุด ออกมา มันต้องอย่างนี้ พลิก ไม่น่าจะมีโอเค ไม่มีไม่ฟริชไม่มี โลบักส์ ฮะ พัมขิน พัมขิน โอ้ my god อันนี้คืออะไรอีกทำให้อะไร ไม่ไว้ใจเรา ไม่ไว้ใจ เอาละคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย